ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลท่าเรือพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องสักเล็กน้อยนะครับเพื่อทำพิธี ซึ่งวันนี้ทางทีมงาน ผู้จัดมวยนะครับได้รับเกียรติจากท่าน ยุทธจักรเรืองวรบูรณ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยจังหวัดนครพนมของเราได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ในโอกาสนี้ใครขอเรียนเชิญท่านยุทธจักรเรืองวรบูรณ์พร้อมทีมงานได้ ขึ้นมาบนเวทีขอกราบเรียนเชิญนะครับ ครับก็เสียงตบมือเพื่อให้เกียรติท่านยุทธจักรนะครับ อดีตเชิญท่านอดีตนายกสุนทรครับท่าน รองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนาว่าท่านพันตำรวจโทประสาทปาปะขา นะครับ เรียนเชิญท่านท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่ประหยัดชัยบิน ท่านประธานสภาศักดิ์ชัยท่านอาจารย์สวัยราชกรมท่านผู้ใหญ่เด่นนะครับ ในโอกาสนี้ ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน ประธานจัดงานนะครับท่านอดีตนายกสุนทรได้ ได้ของมาลัยให้กับท่านอดีตสสครับด้านหลังครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือท่านสุนทรชาสงวนท่านเป็นประธานในการจัดการแข่งขันชกมวยในวันนี้นะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับท่านผู้ใหญ่ขุนเทือง ชาสงวนท่านผู้ใหญ่ บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าเรือท่านผู้ใหญ่ประหยัดชัยบินท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลท่าเรือ และก็ท่านผู้ใหญ่ราวีแม่มิ่งเง่าท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด ตำบลท่าเรือท่านติดภาระอยู่ที่ที่วัดนะครับ พี่น้องที่เคารพครับแฟนมวยที่เคารพครับผมใครขออนุญาตได้ แนะนำท่านผู้มีเกียรติ ที่ขึ้นมาบนเวที ซึ่งในวันนี้นะครับ ท่าน ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับได้มอบเงินสนับสนุนในการจัดมวยในครั้งนี้นะครับท่านแรกนะครับขอแนะนำท่านแรก ท่านยุทธจักรเรืองวรบูรณ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านที่สองนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เดินทาง มาร่วมเปิดวันนี้นะครับท่านพันตำรวจโทประสาทปาประขารองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนาว่านะครับ ท่าน อาจารย์สวัยราชกรมผู้เชี่ยวชาญประจำตัวอดีตสสยุทธจักรครับ ท่าน สุนทรชาสงวนครับท่านอดีตนายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ นะครับท่านเป็นประธานจัดการแข่งขันนะครับ ซึ่งตำบลท่าเรือของเราได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลแล้วนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านขุนเทืองชาสงวนท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าเรือนะครับอยู่ข้างนอกนะครับ ท่านที่สองครับท่านผู้ใหญ่ประหยัดชัยบินท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลท่าเรือครับ ท่านต่อไปครับท่านผู้ใหญ่ราวีหมู่ที่แปดนะครับท่านท่านท่านไม่ได้มาท่านติดภารกิจอยู่ที่วัดนะครับ ท่านเด่นแก้วกล่องผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลท่าเรือนะครับ แล้วก็ท่านสทศักดิ์ชัยแก้วอินทิประธานสภาเทศบาล ตำบลท่าเรือนะครับ และก็ท่านขวัญใจชาสงวนผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลท่าเรือนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้มอบเงินสนับสนุน ในงานการแข่งขันชกมวยในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกสุนทรอดีตนายกสุนทรเป็นผู้รับมอบนะครับในในนามผู้ ประธานจัดการแข่งขันนะครับ ท่านอดีตสสยุทธจักรเรืองวรบูรณ์นะครับได้สนับสนุนในการจัดมวยในครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาทครับขอเสียงตบมือให้กับท่านหน่อยครับ
ถ่ายรูปเตี้ยสวนลงมาเตี้ยลงมา เอาแคนหน่อย
ท่านต่อไปนะครับ แล้วต่อไปให้ท่านท่านประธานนะครับได้ ได้ได้มอบของ ที่ระลึกนะครับของที่ระลึกให้กับท่านสสนะครับเป็นแคนนะครับมีแคนไว้ไม่ขาดแคนนะครับ ต่อไปนะครับท่าน ขวัญใจ นะครับขวัญใจชาสงวนนะครับก็ได้มอบ สนับสนุนนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ ขอได้เชิญ รับมอบนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านศักดิ์ชัยประธานสภา เทศบาลตำบลท่าเรือนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านต่อไปนะครับตัวกับผมเองนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลนาว่านะครับ มอบสนับสนุนในครั้งนี้ สองพัน บาทครับ ต่อไปนะครับท่านพราววดีศิริศักดิ์นะครับอดีตที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลนาว่าวันนี้ท่านมาแต่ท่านไม่ขึ้นนะครับซองอยู่ที่ผม สองพัน บาทครับสนับสนุนครับ ครับแล้วก็ระดับต่อไปท่านผู้ใหญ่ประหยัดนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองสนับสนุน หนึ่งพัน บาทเรียนเชิญครับ ครับก่อนที่อาจจะได้เรียนเชิญท่านยุทธจักรเรืองวรบูรณ์ได้ กล่าวพบปะกับพี่น้องของเราแล้วก็กล่าวเปิดการแข่งขันชกมวย คู่คู่เอกของเรานะครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านอดีตสสได้ได้คล้องมาลัยให้กับนักมวยก่อนครับ ครับขอบคุณท่านมากนะครับในลำดับต่อไปจะได้ เรียนเชิญท่านยุทธจักรเรืองวรบูรณ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยได้กล่าวพบปะพี่น้องชาวตำบลท่าเรือและก็กล่าวเปิดการแข่งขันชกมวยในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือท่านสุนทรชาสงวน ท่านประธานสภาเทศบาล ตำบลท่าเรือ ท่าน ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสามหมู่ ท่านพันตำรวจโทประสาทปาปะขารองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาว่า ท่านอาจารย์สวัยราชกรมผู้เชี่ยวชาญประจำตัวอดีตสส ท่านคณะกรรมการการจัดงาน ท่านผู้ใหญ่ธีรศักดิ์ พ่อแม่พี่น้องแฟนหมัดมวยนะครับแล้วก็ นักมวยทุกๆท่าน วันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่มีโอกาสได้มาเป็นประธานในการเปิดงานแข่งขัน ชกมวยนะครับซึ่ง แฟนมวยคงจะเห็นผมในหลายๆเวทีนะครับผมเชื่อว่าผมก็จำหลายๆท่านได้นะครับในหลายๆเวทีที่เจอกัน และทุกๆเวทีนะครับ ผมก็ประทับใจ ประทับใจตั้งแต่คู่ชกนะครับที่เดินทางมาถึงโดยเฉพาะคู่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับถึงเป็นจะเป็นมวยเล็กแต่ว่าใจก็เด็ด แล้วก็รู้สึกว่าจะสูสีกันตลอดนะครับถึงจะแก้มือกันไม่ผ่านในคราวนี้คราวหน้าเอาใหม่นะครับแฟนมวยยังตามไปเชียร์กันอยู่เพราะฉะนั้นการจัดงานในวันนี้นะครับเป็นบุญบ้านท่าเรือนะครับก็จะมีการเปิดเวทีมวยและวันต่อๆไปก็จะมีมหรสพครบงานอย่างที่ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับและคู่มวยวันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่สกลนครนะครับก็มีหมัดมวยนะครับที่หลายๆคนมักคุ้นกันอย่างดีและหลายๆค่าย ก็เคยเห็นกันฝีมือกันมาแล้วนะครับ มวยไทยนั้นมันเป็นมวยที่มีเสน่ห์และโดยเฉพาะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยและเป็นการสร้างนะครับสร้างอาชีพในอนาคตให้กับเยาวชนของไทยโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้สิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน ผู้หญิงก็เป็นนักมวยได้นะครับ และแฟนมวยเซียนมวยก็เป็นผู้หญิงได้เหมือนกันนะครับจากที่เราเห็นแฟนมวยหลายๆท่านเป็นผู้หญิงนะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นนายกเทศมนตรีเป็นกำนันก็มีเป็นนักมวยที่เก่งๆก็มีเพราะฉะนั้นสิทธิวันนี้เท่าเทียมกัน กองเชียร์ก็เหมือนกันนักมวยทั้งบนเวทีก็เหมือนกันนะครับถึงจะเป็นผู้หญิงแต่ใจก็สู้และเชื่อมั่นว่าทุกคู่หลังจากนี้ต่อไป แฟนหมัดมวยคงจะไม่ผิดหวังนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะผู้จัดมวยในวันนี้ ได้นำงบประมาณและก็ผู้สนับสนุนหลายท่านนะครับรวมรวบรวมเงินมาเพื่อจัดมวยการกุศลในครั้งนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนหมัดมวยที่มานะครับจะได้รับความชื่นชมยินดีแล้วก็ร่วมกันทำบุญให้กับพี่น้องที่จัดงานในบ้านท่าเรือของเรานะครับถึงแม้วันนี้ จะไม่มีมหรสพอย่างอื่นอาจจะมีหมอลำในช่วงท้ายนะครับก็ให้พี่น้องสนุกสนานกับเวทีมวยแห่งนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ห้ามเล่นการพนันนะครับแต่ถ้าเดิมพันแล้วต้องจ่ายใช่ไหมครับท่านเลขาบุญยงนะครับอย่าล่างกันเด้อ <laughs> ครับบัดนี้คงได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมขอเปิดเวทีมวยแห่งนี้ให้กับหมัดหมัดมวยมวยแฟนมวยทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอดีตสสยุทธจักรเรืองวรบูรณ์นะครับอดีตสสนครพนมเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่ได้ ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันขันชกมวยในวันนี้นะครับ การแข่งขันแข่งขันชกมวยในวันนี้นะครับชื่อศึกว่าศึกสามผู้ใหญ่บ้าน ต้านยาเสพติด เสพติดนะครับ ก็มีผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่แปดตำบลท่าเรือนะครับศึกสามผู้ใหญ่บ้านต้านภัยยาเสพติดขอบคุณท่านอดีตสสท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอบคุณมากครับ